เสนอโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอโอวาคอลลาเจนจากหอยเป๋าฮื้อในน้ำทับทิม
ขอบคุณครับขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งแล้วท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
มาแล้วครับผมแสงสุรีรุ่งโรจน์ ใส่เสื้อลาย
พอพอพอ
พอแค่นี้พอแค่นี้พอ
และพบกับพี่ไทย
มาเป็นคู่
มาเป็นคู่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และแสงสุรีรุ่งโรจน์
คุณผู้ชมครับเยี่ยมเยี่ยมมองมองวันนี้นะฮะมาเจอคู่นี้ไม่รู้คู่นี้เขามาคบกันได้ยังไง คนหนึ่งนะครับเป็นคนที่ชอบช่วยคนนะฮะอีกคนหนึ่งเป็นเจ้าพ่อที่แบบมีเสียงส่งพลัง และเป็นคนที่ร้องเพลงลูกทุ่งได้ดังมากแนะนำเลยฮะคุณอาแสงสุรีรุ่งโรจน์นะ
ครับสวัสดีครับ
ส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอาแสงสุรี
ไม่ใช่ครับครับคุณแสงครับ
โอเค
ครับ
ผมแสงอสูรฮะ
เพลงของคุณอาอันนี้เพลงอันไหนนะที่ผมฟังตอนเด็กๆอ่ะ
ครับ
อ่ะหนูเอิดร้อยฟังนะ
อ่ะ
น้องใส่เสื้อลายใช้ไลที่นอโฉมโยง
หยุดหยุดหยุด
จมูกน้องหน้าก็โด
หยุดเดี๋ยว
ไม่ต้องหยุดลิขสิทธิ์ของเขา
เอาเหรอนี่เป็นคุณอาเหรอครับ
ไม่ใช่หรอกครับ
คุณอาคุณอาเดี๋ยวก็พากันไปจ่ายอื้อหรอก
จ่ายไหมต้องจ่ายไหมไม่จ่าย
ไม่จ่ายครับ
ไม่ต้องจ่าย
ไม่ต้องไม่ต้องจ่ายครับ
คุณอาปัจจุบันยังรับร้องเพลงไหม
ครับ
ไม่ค่อยได้เห็นคุณอาเลยเอาจริงๆนะไม่ค่อยได้เห็นเป็นมากเลยที่
ก็ ไม่ค่อยมีใครจ้างก็เลยไม่ค่อยได้ไป
ไม่เอาสิคุณอาอย่าถ่อมตัวขนาดนั้น
ครับผมก็มีบ้างครับ ตอนนี้เริ่มออกหลังจากที่ผมป่วย ไม่มีงานโควิดมันเข้ามา จนเอกพันธ์ที่บ้าน
อ๋อ
แล้วก็ไปเห็นบ้านผมเนี่ยเขาช่วยผมทุกอย่างครับ
เออ
ช่วยแม้กระทั่งอ่าถังเช่าที่ให้ไปกินที่บ้าน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นผมก็ผอมครับ
ตอนตอนนี้มีพลังที่จะรับได้
คิดมาก ครับมีพลังรับงานได้ครับ
อ่านะฮะถือว่าสุดยอด เวลาเจอครั้งแรกจำได้ปะ
จำไม่ได้เขาใส่แมสอะใครจะไปจำได้
ใช่ใช่
ก็เหมือนลุงคนนึงอะยืน
ครับ
โทรมๆหน้าตาดำๆจริง
จริงเหรอ
แล้วว่าลุงอยู่กี่คนครับ
ผมอยู่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียว
ยืนอยู่คนเดียว
จำผมได้ไหมครับ
อุ้ย
ผมว่าเอ๊ะใคร
ผมบอกผมบอกว่าจำผมได้ไหม
ใคร อ่าเราก็บอก
เจ้านายบอกใครอะ
เออ
แน่จริงถอดแมสออกดิบอก
ไหนมีแน่จริงเลย
ผมก็ถอดแมสออกอ๋อจำได้แล้ว
พอถอดแมสออกมา
จริงเหรอ
ปึ๊บ
อะไร
ในสมองเพลงมันขึ้นมาเลย
อ่า
น้องใส่เสื้อลายใช้ลายร้องจนกระทั่งจบ
เดี๋ยว
แล้วก็
ไอ้เรื่องไอ้เรื่องไอ้เรื่องจำได้ไหมรู้สึกยังไงมั้ง
รู้สึกรู้สึกว่าเฮ้ยเราโชคดีที่มันมาเจอเขานะครับ โชคดีที่ได้มาเจอเขานึกในใจเลยว่าเขายืนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวอนาคตต่อไปเขาต้องดีขึ้นแน่ๆยังไงคือถ้าเกิดบ้านเขาเป็นบ้านเขาจริง ๆ นึกถึงฝันว่าอนาคตเขาต้องดีขึ้นอ่ะ คือแบบเมื่อก่อนนี้เขาเคยให้ความสุขกับคนไทย
ใช่
ใช่
ให้ความสุขกับทุกคนด้วยการร้องเพลง แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าณวันหนึ่งเขาต้องอยู่ในสภาพแบบนั้น
โอ้โห
เราเห็นว่าเขาน้ำตาคลอเลยนะเราขอเข้าอนุญาตเข้าไปดูในบ้านพาเข้าไปดูในบ้านโอ้โหเป็นห้องแบบว่าแคบๆผุพัง
อยู่อยู่ย่านไหนคุณอาตอนนั้น
ผมอยู่ซอยวัดดงมูเหล็กหลังวัดดงมูเหล็กครับ
อ๋
ซอยวัดดงมูลเหล็ก
ครับ
อ
ใช่
หลังวัดดงมูเหล็กครับ
ที่ก๋วยเตี๋ยวดังๆอ่ะ
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยว
ดังๆก๋วยเตี๋ยววัดดงมูลเหล็กใช่
ชุมชนเป็นชุมชน
ครับชุมชนนะครับ
เข้าไปในห้องก็ไปดูโปสเตอร์เก่าๆที่เขาติดไว้เป็นนักร้องนักร้องเสียงดีแสงสุรีรุ่งเรือง
นอกนอก
แหมคุณ
แล้วพี่ทำไงต่อพี่พอพี่พอพี่
ฮะ
หลังจากนั้น
ก็นั่งคุยกันนั่งคุยกันถึงว่าทำไมต้องมาเป็นอย่างนี้ไอ้ทำไมตั้งแต่หนุ่มๆนั้นร้องเพลงโด่งดังมากเอาสตงสตังค์ไปเก็บไว้ที่ไหน
เออเออ
เออเออเนี่ย
หมด เขาก็บอกว่าคนทุกคนเข้าใจผิดว่านักร้องสมัยก่อนเนี่ยดังไงต้องมีเงินเยอะแยะมากมาย
อ่าฮะ
ครับ
แต่เขาเนี่ยได้รับจ้างต่อคอนเสิร์ตหนึ่ง
ผม คือ
อ่าเท่าไหร่
หรือว่าคืนหนึ่งเนี่ย
ครับมันครับมัน
คุณอา
ห้าร้อยบาท
มีแบบ ระบบนายทุนครับ
อ๋อ
นายทุนที่ก็ค้ำวงให้อะ
อ่า
คือเขาซื้อตัวไปจากอาจารย์
ฮะ
แล้วเขาเขาก็ไปทำวงไปขึ้นชื่อว่าผมเป็นหัวหน้าวงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อ่าใช่
คือ คือเหมือนว่าตัวเองไปคนเดียว
อ่า
นอกนั้นเขาจัดการหมด
อ๋
คือทั้ง
ก็คือ
อ
วงทั้งหางเครื่องทั้งอะไร
เหมือนว่าเหมือนว่าให้มาเป็นหัวหน้า
ครับ
แต่เป็นหัวหน้าแค่ในนาม
แต่รับจ้าง
อ่า
สมัยก่อนวงผมแค่วันละสองหมื่นบาท วันผมได้แค่ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ๋อ อ๋อก็น้อยเนาะก็ได้พันเดียว
ครับก็อาจารย์ไปห้าเปอร์เซ็นต์เขาให้สิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละแต่อาจารย์สำริด
ครับ ก็แบ่งกันไป
แบ่งแบ่งกันไปก็
นี่คือที่มาว่า
พันหนึ่ง
คือนี่คือที่มาครับ
ทำไม นักร้องลูกทุ่งสมัยก่อนทำไมไม่มีเงินเก็บ
ถ
ครับ
อยู่ขนาดนี้
ามคุณอานิดนึง
ครับ
ในยุครุ่งเรืองของคุณอามันแบบโอ้โหมันสว่างไสวถูกไหมใครๆก็กรี๊ดแล้ววันหนึ่งเรามาอยู่อย่างนั้นน่ะมันทำใจลำบากไหมฮะ
อืม
แต่ผมก็
มันปรับสภาพยังไง
มันก็จำยอมต้องอยู่ครับจะไปอยู่ที่ไหนก็ไม่มีที่จะไปผมก็ตอนที่ก่อนที่เจ้านายจะไปเจอเนี่ย
ครับ
ผมก็ไปเที่ยวร้องเพลงกันตามแถวฝั่งโขงนู่นแถวเชียงรายเชียงใหม่ลำปางลำพูนอะไรเงี้ยผมไปอยู่นู่นนานเลย
นะฮะ
อืม
ครับ
นะครับพอกลับมาบ้านอีกทีบ้านพังเจ้านายเห็นไปกระทืบบ้านดูหักอีก
เออ
ก็เลยบอกทำใหม่ไปเลย
สร้างให้ใหม่เลย
อ่า
สร้างใหม่ไปเลย
อ๋อพี่สร้างบ้านให้ใหม่เลย
ใช่ครับเอาแอร์ติดแอร์อะไรให้เสร็จเรียบร้อยทำทั้งหลังขึ้นมาเลย
ครับครับ ครับผม ครับผม ติดฝ้าด้วยครับ
ติดฟ้าด้วยก็ยังอยู่ที่เดิม
ใช่ครับ
อยู่ที่เดิม
ที่เดิม
ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีขึ้น
ดีขึ้น ก็
และที่สำคัญคือสุขภาพร่างกายก็ดีขึ้น
ดีขึ้นครับ ครับ
ใช่
ดีขึ้น
ดีดีขึ้นมากครับ
เมื่อก่อนที่เจอครั้งแรกรู้สึกตาตาจะมองไม่เห็นข้างหนึ่งเอาไป
ตามัน
อ๋อ
รักษาที่โรงพยาบาลปรินซ์ป
ครับ
อืม
รินซ์ตรง
อ่า
ปริ้น
อ่าตรงบางนา
ตรงบางนาใช่เขาก็รักษาให้ฟรีนะ
บางนา อ่า
ครับ
ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นเลยนี่ก็ดีขึ้นมานี่คือชีวิตของแสงสุรี
ครับดวงดวงผม
คุณอาตอนดังมากๆปังๆเลยในช่วงนั้นชีวิตคุณอาเป็นไงมั่ง
รุ่งโรจน์
ก็มีแต่พวงมาลัยมาคล้องคอบ้างอะไรบ้างเนี่ย
ครับ
คือต้องบอก
อืม
ก็มีทั้ง
ว่าดังดารากับดังนักร้องไม่เหมือนกัน
คือ
ไม่เหมือน
ผู้ผู้ผมจะเล่าให้ฟังก็ได้
อ่า
ครับ
มันจะมีคนซื้อสายเขาจะซื้อสายเป็นปีเขาเรียกว่าซื้อบุ๊กอ่ะ
ฮะ อ่า
เป็นปีๆ
ครับ
ผูกขาดกันนายทุน
ครับ
ผมก็มีสิทธิ์ที่จะรับแค่วันละห้าร้อยเรือวันละพันแค่นั้นแหละ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
งานจะมากงานจะเยอะขนาดไหน
ครับ
ก็เท่าเดิม
ก็แค่
เขาจะ
ก็เท่า
เดิม
ไปเก็บได้กี่ล้านกี่แสนผมไม่ทราบ
เดิม
อ่า
อืม
คืนหนึ่งเราต้องได้ห้าร้อยหรือ
เอาแค่นี้ครับ
สมัยก่อนเนี่ยคือต้อง
พันหนึ่ง
ครับ
บอกว่าเป็นการล้อมวง
ครับ
อ่าฮะ
ก็คือเหมือนกับว่าไปอำเภอสมมติอำเภอไปหาดใหญ่
อ่า
ครับ
นะไปอ่าด่านขุนทด
อ่า
ครับ
ก็จะมีวงดนตรีไปถึงเสร็จปุ๊บแล้วก็ล้อมรั้ว
อ๋
อ่
แล้วก็เก็บบัตรเก็บบัตรวันนี้แสงสุรีย์
เก็บค่าเข้า
รุ่งโรจน์มาครับใครอยากจะมาดูเราฟังร้องเพลงอ่ะเก็บบัตรเก็บบัตรเก็บบัตร
อ่า
เก็บได้เท่าไหร่ก็นายทุนก็เอาไปแล้วก็จ่ายค่าตัวเป็นน้ำมัน
ครับ เขาคือเขาจ้างวงขาดไงครับ วันละสองหมื่นบาท
อ๋อ เพราะฉะนั้นเรา
ครับ
ครับ
ก็ไม่สามารถจะรับอะไรได้
ทีนี้เงินที่ได้มาบ้างมันก็กินไปใช้ไป
เออ
ในครอบครัวบ้างแต่ก่อนเนี่ยมีครอบครัวมีลูก
ครับ
มีลูกมีภรรยามีครอบครัวไหม
ครับ มีครับ
มีนะครับเยอะไหมเยอะไหม
แต่ตอนนี้ ครับ
โอ้ยจะไปถามก็จะไปเยอะไหมอันนี้ต้องยอมรับ
ครับ
ครับผม
ว่าเขาไปที่ไหนก็แล้วแต่นอกจากเงินแล้วเนี่ยนะพี่
จริงๆ
ครับ
ยิ่งยงก็ฝากไปด้วยกับทางเช่าสมมาติวิตามินบี
ใช่
นะฮะอันนี้ก็ไปถึงคุณอาด้วย
เลยทำไมทาน
อาเล่าให้ฟังดิทำไมถึงรับประทานทำไมต้องใส่ใจตัวเอง
เออเออ
อืม
มากขึ้นหลังจากเจอสองคนนี้ไป
ผมก็ทานถั่งเช่าตัวนี้ครับ
ครับ
ทานเอาเข้าไปทานไปเวลาละสองแคปซูลนะครับ
นะฮะ
แก้มเต็มนะเนี่ยแก้มเต็มเลย
กิน ครับครับ ครับ
เออต้องบอกดู
เอาพูดง่ายๆ
ขอบคุณ
ดูทุก
พูดง่ายๆ
มากครับครับ
คนเลยแก้มเต็ม
เพราะคุยกันนอกรอบอ่าคุณอาบอกว่าเดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนก็สบายอกสบายใจ
ครับ
ไปไหนมาไหนก็สดชื่นกินอิ่มนอนหลับ
ครับ ครับแต่ก่อนผมก็เคยร้องเพลงได้แค่ไม่กี่เพลงครับ
ใช่ใช่
อ่า
เพลงครึ่งบ้างสองเพลงครึ่งเหนื่อยเดี๋ยวนี้ร้องยี่สิบเพลง
เหนื่อยหอบแล้ว เหนื่อยหอบ โอ
ยี่สิบเพลงโอ
ร้องไหวค้รับ
้
สุดยอด
ครับ
นะฮะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือต้องทานอาหารหลากหลายให้ครบห้าหมู่
อ่าทานอาหารหลายๆข้อห้าหมู่แล้วก็การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
ครับ
อ่า
นะครับนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ
ครับ
อ่า
อ่า
เพียงเท่านี้นะครับแล้วคุณต้องเสริมด้วยถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี
อ่
นี
ตัวนี้นะ
า
่เอามันดียังไงมีมาตรฐานไงคุณบอกแทนเลย
ครับผม
มาตรฐานอยากดูมาตรฐาน
มาตรฐานเลยสมมุติเราจะรับประทานอะไรเข้าไปในร่างกายของเราต้องเช็คก่อนนะครับว่าโรงงาน
เราต้องดูดิ
ครับ
ผลิตแล้วแต่โรงงานผลิตเลยได้
อ่ะ
อ่าได้
รับมาตรฐานหรือเปล่าแต่โรงงานนี้ครับเขาได้รับมาตรฐาน
อ่ะ
จี เอ็ม พี นะครับมีเครื่องหมายฮาลาลพ่อแม่พี่น้องชาวไทยมุสลิมรับประทาน
ถูกต้อง
อ๋อมีฮาลาลใช่ไหมฮะ
ได้เลยนะครับ
มีฮาลาล
อะไรนะครับมีฮาลาลได้รับรางวัลสินค้าขายดีจากงาน เอฟ ไอ เอเชีย สองพันสิบเก้า
ครับผม
นะครับและเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สองพันยี่สิบ นะครับได้รับรางวัลสินค้าขายดีจากวัตสันด้วยนะครับไม่ใช่จะได้กันง่ายๆนะครับ
โอ้โห ผมชอบอันนี้ ถูกต้องอันนี้ถือว่า
อ๋อยังไม่จบนะ
อ่า
สุด
ล่าสุดได้ยินว่าได้มาอีก
ล่าสุดไปรับมาเพิ่มอีกสองรางวัลนะครับก็คือรางวัล Top Brand Awards นะครับปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ ASEAN Top Quality Awards ปี สองพันยี่สิบ ครับผม
โอ้โหรางวัลเยอะแยะมากมายแบบนี้ไม่ได้หมายว่ารางวัลเรากำหนดกันเองนะ
ใช่ครับ
ระดับประเทศระดับเอเชียและระดับ
อุ้ยไม่ใช่คุณมีเงินร้อยล้านพันล้านไปหาซื้อรางวัลได้ที่ไหนเล่า
โลก
เออ
เขาก็ต้องให้เองสิไม่ได้ไปซื้อมา
เออ ไม่รางวัลระดับใหญ่ๆขนาดนี้
คือวันนี้อย่างนี้ได้ไหมคืออยากแข็ง
เออ
อ่ะ
แรงเงี้ยพี่มีโปรโมชั่นอะไรแบบ
อ่ะ โปรโมขอโปรโมชั่นเลยดีกว่าวันนี้
คุณจะเอาโปรโมชั่นใช่ไหม
พิเศษของ
ใช่
แล้ววันนี้พิเศษด้วยนะครับ
พิเศษเลย
พิเศษยังไง
วันนี้พิเศษเลยนะครับโปรโมชั่นของเรานะครับซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี หนึ่งชุดนะครับคุณรับไปหกกล่องเดี๋ยวนะ
หนึ่งชุดนี่หกกล่อง
อ๋อ
หกกล่องนะครับฟังราคานะครับหกกล่องราคาเพียง
อ่ะ
หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ
โอ้โห
หกกล่อง หนึ่งพัน บาทโอ้โหกล่องหนึ่งร้อยกว่าบาท
อ่าฮะ
แต่พิเศษครับสั่งซื้อสองชุดนะครับคุณรับกาแฟนะครับเพิ่มไปเลยนะครับกาแฟผสมถั่งเช่าเพิ่มอีกสามถุงรวมสิบห้าซองในราคา สองพัน บาทเท่านั้นครับคุ้ม
โอ้โหคุ้มสุดคุ้ม
สุดๆมากนะครับ
นะฮะนะฮะ
จำกัดสิทธิ์ในการสั่งซื้อคนละไม่เกินสองชุดนะครับแต่วันนี้เราขอจำกัดสายแล้วกันนะครับเพียงหกร้อยสายเท่านั้นนะครับ
ครับ ครับ โอ้โห
หกร้อยสายนี่อย่าชะล่าใจนะ
ต้องรีบต้องรีบฮะ
รีบโทรเลยนะครับ
เอาเบอร์อะไรครับ
เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ ไลน์ แอท แอล พี แปดแปด นะครับแต่ถ้าใครอยากจะเอ้ยไม่อยากไปสั่งเป็นชุด
เออแบบวีเล็กๆไหม
ชุดหนึ่งมันหกกล่องโอ้โหตั้งเยอะ
ครับ อ่ะ
ขอลองกล่องก่อนได้ไหม
ชุดทดลอง
ชุดทดลองนะครับเผื่อด้วยเอ๊ะมันเป็นจริงอย่างที่พี่ไทยหรือพี่แสงสุรีพูดหรือเปล่า
ครับ
อ่า
เรามีหนึ่งกล่องให้ทดลองครับกล่องละสามร้อยบาทนะครับ
ครับ โอ้ถูก
โทรเบอร์เดิมเลยนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ แอท แอล พี แปดแปด ครับผม
ครับผม
และตอนนี้ก็มี จำหน่ายแล้วที่ร้านสะดวกซื้อนะครับคือร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับและ ซี เจ Supermarket นะครับขนาดสี่แคปซูลสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นครับ
อ่า เอาสะดวกมาก
นะฮะ
ผม
ยิ่งขึ้นสะดวก
นี่นะคนในวงการนี่บอกเลยนะทานกันไปจะหมดวงการแล้วล่ะผมก็ทานด้วย
ใช่ครับ ใช่ คุณด้วย
ได้ได้พ่อไวยพจน์ครูสลาพี่ไฮวิลลี่เสนาหอย
พ่อไวยพจน์ใครอ่ะที่ร้องเพลงตั้งแต่อังกฤษ
อ๋อ ในในรังกฤษไปจนติด
รังสิตรังสิต
นะพีเคนะครับแอนนี่บรูคนะครับพี่เอิร์กนะครับและฮีโร่ของเราพี่ไทยเดี๋ยวนี้มีแต่คนถามนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอช้าขอโปรโมชั่นชัดชัดช้าช้าอีกหนึ่งรอบครับ
ครับ ด้วย ใช่ ครับผมโปรโมชั่นพิเศษของเราในวันนี้นะครับสั่งซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี หนึ่งชุดนะครับคุณรับไปหกกล่องนะครับราคาเพียง
หกกล่องหนึ่งชุดมีหกกล่อง
หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับแต่พิเศษครับสั่งซื้อสองชุดนะครับคุณจะได้รับกาแฟผสมถั่งเช่าเพิ่มอีกสามถุงนะครับรวมสิบห้าซองในราคา สองพัน บาทเท่านั้นนะครับจำกัดสิทธิ์ในการสั่งซื้อคนละไม่เกินสองชุดครับแต่วันนี้เราขอจำกัดสายเพียงหกร้อยสายเท่านั้นนะครับรีบโทรกันเข้ามาเลยนะครับศูนย์
โอ้โห
สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ ไลน์ แอท แอล พี แปดแปด นะครับถ้าเกิดใครอยากจะขอชุดทดลองหนึ่งกล่องก่อนได้ไหมหนึ่งกล่องเราขายนะครับในราคาสามร้อยบาทนะครับโทรเลยนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ ไลน์ แอท แอล พี แปดแปด ครับผม
ผมซื้อที่ไหนได้บ้างอะพี่
สะดวกยิ่งขึ้น
สะดวกนะ
วันนี้ผมลืมมาลืมทานมาจากที่บ้านเข้าที่
อ่า
เซเว่น อีเลฟเว่น ได้เลยนะครับและซี
อ่าหรือ
เจ Supermarket นะครับขนาดสี่แคปซูลเตรียมเงินไปห้าสิบบาทเขาทอนให้บาทหนึ่ง
ครับผม
อ๋อ
สี่สิบเก้าบาทเท่านั้นครับ
ไอ้
นะฮะ
ผม
ด่วนเลยนะครับต้องรีบโทรนะฮะขอย้ำเบอร์อยากให้คุณอาเป็นคนพูดเบอร์หน่อยดิอยากได้เสียงแบบเสียงศิลปินลูกทุ่งอ่ะ
ครับผม เบอร์โทรศัพท์
อ่า
อ่าบอกนี่นะเบอร์อะไรดีฮะโทรด่วนตอนนี้นะครับ
ครับผม อ้าว อ้าวศูนย์สองครับศูนย์สองศูนย์สองหกห้าแปดแปดแปดไลน์แอดนะครับ
จะ
แอล พี แปดแปด
มีจำนวนจำกัดนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งชุดหกกล่องสองชุดสิบสองกล่องแถมกาแฟผสมถั่งเช่าอีกสามถุงสิบห้าซอง
สามถุงสิบห้าซองนะครับ
โอ้มันมันมันคุ้มสุดคุ้ม
โอ้โห สองพันบาทเท่านั้น นะฮะโทร
คุ้ม
นะ
ทันทีศูนย์สอง
มากๆโทร
ศูนย์ สอง หกห้าแปดแปดแปด
ห้าแปดแปดแปด
ครับ
ครับ
นะฮะ
ไลน์แอท แอล พี แปดแปด นะครับถั่งเช่ายิ่งยงเป็นหนึ่งในใจ
ครับ
ผมเองครับ
นี่
เฮ้ยให้คุณอาเป็นคนพูด
ครับ
อ่ะ
อ่ะลองพูดหน่อยสิ
ครับ
อ่ะ
ถั่งเช่ายิ่งยงเป็นหนึ่งในใจแสงสีรุ่งโรจน์
อ่า
เอ อ
วันนี้คุณผู้ชมครับต้องขอขอบคุณสถานที่นะครับผมสวยงามมากนะครับออดี้ประเทศไทยนะครับ
อ่า อ่าสถานที่ที่สวยงามและอย่าลืมนะครับอยู่เรียบทางด่วนรามอินทราตรงนี้เองใกล้ๆแวะมาได้นะครับก่อนจากกันสุดท้ายเลยคุณอา
ใช่
ครับผม
บอกอะไรกับแฟนๆคุณอาแสงสุรีเนี่ย
ขอบคุณมากนะครับพี่น้องแฟนเพลงทุกท่านที่ยังไม่ลืมผมนะครับก็ถ้าจะไม่ลืมผมก็ เอาถังเช่าไปทานกันแล้วกันนะครับก็ขอขอบคุณอย่างสูงยิ่งนะครับขอบคุณที่พี่น้องที่ติดตาม
อ่า
ตอนนี้ผมไม่ค่อยจะมีเพลงเปิดตามสถานีวิทยุหรอกครับอาจจะมีในเพจนะครับหรือว่าในช่องของผมนั่นแหละครับ
เพลงเพลงอะไรครับเพลงอะไรครับล่าสุด
ในเพลงชีวิตชีวิตแสงสุรีรุ่งโรจน์เทวดาเดินดินที่มาช่วยผมครับ
เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ อ่าเป็นยังไงฮะนิดนึงเส้นนิดนึง
พบคุณบินเอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์ มาช่วยชีวิต ยามที่ผมตกต่ำระกำมากกว่าใค
โอ้คุณอา
เอ
คุณอา
ร
อ
คุณอาผมเคยฟังเพลงนี้มาก่อนคุณอาไปร้องที่อีกที่หนึ่งร้องให้หม่ำฟังก็เปลี่ยนเป็นแค่ชื่อศิลปินเท่านั้นเองเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วคุณนี่มั่วจริง
โอ้อา
ไม่มา
เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันฝากให้กำลังใจคุณอาแสงสุรีย์
ครับ ครับผม
รุ่งโรจน์ด้วย
ครับ
ศิลปินเป็นบุคคลที่สำคัญสร้างความสุขให้กับเราถึงแม้วันนี้ความนิยมจะลดลงก็แล้วแต่วันนี้คุณอามีสิ่งดีๆมาบอกอย่าลืมโทร
จ้ะ
ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 แต่ที่มากไปกว่านั้นใครมีงานก็จ้างคุณอาแสงสุรีย์รุ่งโรจน์ได้
โอ้ขอบคุณมากครับ
ครับผม
นะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคร
คร
คัรับ
บขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับ
นั่นก็เป็นเรื่องราวของเขาในวันนี้
ใช่คนเราจะมีชีวิตที่ยืดยาวคนเราก็ยังคงมีความหวังอยู่เสมอ
ต้องมีความหวัง
ผมไม่รู้ผมไม่รู้จริงๆผมพูดจริงๆจากใจนึกผมพบคนมาเยอะในชีวิตแล้วก็เห็นสิ่งต่างๆมามากมายหลายหลากผมอยากจะถามท่านผู้ชมว่าคนเรามีกี่ด้าน คนเรามีกี่มุม มันเยอะจริงๆใช่ไหมครับมันเยอะจริงๆผมตลอดชีวิตมาถ้าท่านดูรายการผมนะฮะและท่านได้เห็นคำวิพากษ์วิจารณ์ถึงตัวผมมาตลอดชีวิตผมเลือกแต่ส่วนดีของคนครับ ผมเลือกจริงๆนะฮะ ผมคิดว่ามนุษย์มีหลายแบบที่เหมือนเราและไม่เหมือนเรา
ครับผม
ไอ้แบบไม่เหมือนเราบางทีเราก็จะไม่ชอบแต่ผมไม่เลือกครับผมจะเลือกแบบที่ผมชอบและผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์อะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ผมจะทำและผมจะคิดผมหวังว่าท่านจะใช้ชีวิตแบบนั้นเลือกสิ่งที่เป็นประโยชน์เข้ามาสู่ชีวิตมากกว่าไปคิดเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์
ครับ
จงเลือกสิ่งที่เป็นประโยชน์เข้ามาสู่ชีวิตท่านลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ